สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางพาราเช่นเคยค่ะ แจ้งข่าวราคากลางยางพาราประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ มาดูกันนะคะว่าราคากลางของยางพาราวันนี้จะปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงเท่าไหร่กันบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% 68 บาท 50 สตางค์นะคะ ราคาทรงตัว ราคาท้องถิ่น 65 บาท 50 สตางค์ค่ะ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% 70 บาท 50 สตางค์ ราคายังทรงตัวนะคะ ส่วนราคาท้องถิ่น 67 บาท 50 สตางค์ค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ชนิดไม่อัดก้อน 72 บาท 45 สตางค์ ปรับตัวลดลง 55 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 69 บาท 45 สตางค์ค่ะ กลุ่มยางก้อนถ้วยนะคะ เป็นวันนี้ก็คือราคาทรงตัว ทั้งชนิดเลยนะคะ ยางก้อนถ้วย DRC 100% 57 บาท ราคาท้องถิ่น 54 บาทค่ะ ยางก้อนถ้วย DRC 50% 28 บาท 50 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 25 บาท 50 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 55% 31 บาท 31 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 28 บาท 31 สตางค์ค่ะ ยางก้อนถ้วย DRC 55% นะคะ ยางก้อนถ้วย DRC 65% ขออภัยด้วยค่ะ 37 บาทค่ะ ส่วนราคาท้องถิ่น 34 บาท และก็ยางก้อนถ้วย DRC 70% 39 บาท 80 สตางค์ ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 36 บาท 80 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ และนี่ก็คือราคากลางของยางพาราในวันนี้ 25 พฤศจิกายน 2567 นั่นเองค่ะ ราคาวันนี้มีแต่ทรงตัวแล้วก็ปรับลดลงก็คือยางแผ่นรมควันชั้น 3 นั่นเองนะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวสวนยางพาราทุกท่านด้วยค่ะ และขอขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ